ผมจะสอนวิธี backtest E A Pro Trader Multi V ยี่สิบอ่าหลายๆคนที่อ่าเข้าอ่าเอา E A นี้ไปใช้งานนะครับยังตั้งค่าไม่เป็นนะอ่าตั้งค่าไม่เป็นรู้การทำงานยังไงอ่าไม่รู้ว่าจะ backtest ยังไง คลิปวิดีโอไว้ให้ดูในช่องนะครับ ก่อนอื่นก็เปิด เอ็ม ที ไฟว์ ขึ้นมา เอ็ม ที ไฟว์ ขึ้นมาแล้วไฟล์ที่ผมให้ไปก็ติดตั้งไว้ในตัวไฟล์ตัว Open Data Folder เข้ามาอย่างนี้นะครับเมื่อเปิดแล้วให้ Copy Folder ทั้งหมดที่ผมให้ไปเอามาวางในตรงนี้เลย เอ็ม คิว แอล ไฟล์ แล้วเราไป backtest กันนะครับ ไป backtest ก็ไปที่ View นะครับอ่า Strategy Tester ตัวนี้หรือว่ากด Control R อ่ะทีนี้มันขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วมันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้สำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้านะครับอ่ะก็เปิดตัวนี้ Visualize นะครับ Visualize ตัวนี้แล้วเลือกตรง Expert ตัวนี้ของผมผมจะไว้ในโฟลเดอร์อย่างนี้นะ แต่ทุกคนให้ไปมันก็จะอยู่ในตัวตัวนี้เลยนะครับ มันจะอยู่ในแบบอย่างนี้เลย มันอยู่จะอยู่ข้างนอกนี้เลยนะครับอ่า Pro Trader Multi นะครับ ให้เลือกอ่าของผมจะเป็นตัวนี้ผมใส่ไว้ในโฟลเดอร์ วี ยี่สิบ โอเค เลือกมามันก็จะเป็นอ่าของใครของโบรกไหนเป็น เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ก็เลือกไปของผมเป็น เอ็กซ์ เอ็ม มันก็เลยเป็น Go แบบนี้นะ อันนี้มาเริ่มจากตัว time frame หนึ่งชั่วโมงก่อน เป็นรัสเซียนี่แหละเนาะสำหรับ backtest นะผมก็ใส่อย่างนี้ ต้นทุนนะครับ อ่ะ backtest ต้นทุน ขอต้นทุนเท่าไหร่ร้อยเหรียญร้อยเหรียญอ่ะหนึ่งร้อย ยู เอส เป็นประเภท price only นะครับ ถ้าเป็นเอา every tick มีค่าเท่ากันก็มันจะช้า เสร็จแล้ว leverage นะครับ ใครเลือกได้เท่าไหร่ก็เลือกไป นี้ผมเลือกได้หนึ่งห้าร้อยเสร็จแล้วให้ไปที่ input ตรงนี้นะ เนี่ยตรง input เดี๋ยวมาดูค่านะครับ เดี๋ยวอธิบายค่าให้ฟังว่าเป็นอย่างไร ขอไปค่า default ก่อน คลิกขวานะครับ default อ่ะประมาณนี้อ่า time frame นะครับ อันนี้ standard ประเภทบัญชี standard นะครับ อาจจะเป็น micro กับ standard นะอ่ะทีนี้โหมดก็เลือกเป็น both แปลว่าให้มันสองฝั่งนะครับ คือฝั่ง buy ฝั่ง sell ด้วยนะครับ แต่ถ้าจะเล่นฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้นะ buy only sell only อย่างนี้อ่าแต่ทีนี้ก็จะเป็นอ่า use switch grid mode อ่า grid mode เป็นระบบ grid อ่าระบบ grid คือมันจะวาง pending นะเป็นการ pending buy limit sell limit อ่า buy limit sell limit buy stop sell stop อะไรอย่างเงี้ย buy stop buy stop buy limit อ่า grid direction คือจะวาง grid ตามเทรนนะครับ สมมติเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ มันก็จะวาง pending buy limit buy stop แบบนี้อ่าแล้วก็จะมี follow trend อ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้ อันนี้เป็น magic number เนาะนี่อันนี้ time frame ที่เราใส่เป็นนาทีนะครับ time frame แล้วก็ตัวนี้ระบบเทรดทั้งหมดในครั้งเดียวเปิดปิดก็คือระบบเทรดมี ถึงตรงนี้ใช่ไหมระบบเทรดอ่ะ ทั้งหมดเนี่ยมีระบบ grid trend grid ตัวนี้สวน trend break อ่าสวน trend มี scalping hedging แล้วก็ engulfing สามารถปิดทั้งหมด เมื่อกดเป็น true อย่างนี้ เรารัน EA ไประบบพวกนี้ถึงจะเปิดเป็น true อยู่ก็ตามมันจะไม่ทำงาน มันจะไม่ให้ EA เปิดออเดอร์นั่นเอง โอเคไหมนี่ค่าผมไว้เป็น false อันนี้ระบบตามเทรน ก็คือเล่นที่เทรนหลัก เทรนหลักนะครับเทรนหลักเป็นเทรนเมื่อมันเป็นเทรนเช่นมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับในกราฟจริงอ่ะมันจะ alert อ่าตอนนี้ติ้งเป็น trend up trend อย่างนี้ เมื่อเป็น up trend ระบบตัวนี้จะวางออเดอร์ไปหนึ่งออเดอร์ แล้วก็วาง grid นะครับ วาง grid order ก็คือ pending buy buy หรือ sell limit เป็น buy limit ถ้าเป็น up trend ก็เป็น buy limit อ่า ตรงนี้ใครจะเล่นแบบ stop order ก็ได้นะครับ ให้เปิดเป็น true ก็ได้ stop order นะครับ อันนี้เดี๋ยวผม back test ให้เป็นแค่อ่า limit order ก่อน เสร็จแล้วระบบสวนเทรนใครอยากเล่นสวนเทรนนะครับ อ่า สวนเทรนก็คือ counter trend นะครับ ใครอยากเล่นก็ไป back test ดู ระบบ breakout ผมเปิดไว้นะครับ martingale นี่ผมเปิดไว้ไว้แก้ไม้นะครับ scalping scalping ผมไม่เปิดนะครับ เพราะว่าถ้าไปเล่น scalping กับระบบ grid และเทรนเนี่ย มันจะมีการเปิดออเดอร์ที่เยอะและมันอาจจะทำให้อ่ากำไรน้อยหรือว่าขาดทุนไปเลย เออ เพราะฉะนั้นเลือกเล่นเลือกเล่นระบบได้นะครับ hedging ก็คือมัน hedge ไว้อะสองฝั่ง buy กับ sell ใช่ไหมเอออันนี้ผมปิดไว้ และก็แท่งกลืนกินนะครับ engulfing เปิดไว้ ตัวนี้จะเป็นไว้โชว์ indicator นะครับ ซึ่งความจริงมันกดที่หน้าเปิดก็ไม่มีอะไรตรงนี้ก็ไว้โชว์นะ true เป็นถ้ากด true มันก็โชว์ false เป็นเท็จ อ่ะ ตรงนี้ผ่านไป ตรงนี้เป็น global management จัดการ order รวม EA stop condition คืออะไร อ่า ตัวนี้เปิดปิดระยะทำงานของ EA ถ้าอยากให้มัน อ่า หยุด หนึ่ง เดือน อ่าหนึ่งเดือนก็คือหนึ่ง หนึ่งเลขหนึ่งนะครับ ให้เปิดเป็น true เป็น true แล้วมันก็จะหยุดทำงานภายใน อ่า สมมติเป็นเลขหนึ่งอ่าหนึ่งเดือน ทีนี้ EA หยุดเมื่อ balance ถึงเป้า เมื่อกี้เราเติมร้อยเหรียญ ถ้า balance ถึงเป้า อ่ะ ผมแนะนำให้ทำตามเวลาทีละ step อ่า ไล่เมื่อ balance ถึงเป้า สองร้อย ให้เปิด true ไว้อย่างนี้ EA จะหยุดทันทีนะ เคลียร์ออเดอร์ออกหมด ถามว่าได้กำไรไหม ก็คือเป้าอ่ะ เป้าก็คือเป้ากำไรนี่แหละ อันนี้ equity นะครับ เท่ากัน อันไหนมันถึงก่อนนะเปิด true ไว้ lot นะครับ อันนี้เปิดเป็น true ไว้ มันจะใช้ระบบ dynamic lot ก็คือเป็นเปอร์เซ็นต์เอาอย่างเงี้ยอ่ะ สองจุดศูนย์ ตัว fix lot ถ้าต้องการใช้ fix lot ด้วยตัวเอง ก็คือมันจะเทรดล็อตไหนล็อตนั้นก็คือต้องปิดตัวนี้ให้เป็น false แต่แนะนำให้ใช้ระบบ dynamic lot นี่แหละ อ่า เสร็จแล้วตัวนี้ หลอตสูงสุดที่อนุญาตทำไมผมถึงให้จำกัดหลอตไว้นะครับ เพราะว่าเรามี martingale อย่าลืม martingale เป็นดาบสองคมนะครับ ถ้าไม่จำกัดหลอตไว้ martingale ไปเรื่อยๆ martingale พอร์ตแตกง่าย และมันจะไม่สามารถปั้นพอร์ต scaling พอร์ตได้อ่ะตัวนี้เพิ่มกำไร อันนี้เป็นฟังก์ชันพิเศษที่ว่าคุณมีกำไร หนึ่งจุดห้า เท่า หนึ่งจุดห้า เท่า เช่น ร้อย ทุน ร้อย หนึ่งจุดห้า เท่าก็คือ ร้อยห้าสิบ นะ เมื่อ balance มี ร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งจุดห้า เท่า มันก็คือเอา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ ให้เพิ่มหลอตบวกกับตัวเปอร์เซ็นต์ที่มันหารออกมาเนี่ย สมมติตอนนี้มันเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ใช่ไหม Dynamic Lot แต่ว่ามันได้กำไรไปแล้ว มันก็จะเพิ่มเป็นกลายเป็น ศูนย์จุดศูนย์สอง แบบนี้ เสร็จแล้วมาดูเรื่อง ที พี เอส แอล ถ้าปิดเป็น false นะครับ ระบบ ที พี เอส แอล มันจะใช้ตัวนี้เป็นค่าที่กำหนดเอง ห้าร้อย ห้าร้อย จุดนั่นแหละ ในทองคำเนาะ แต่ว่าถ้าเป็น true มันจะไปใช้ dynamic นะครับ นี่ เอส แอล หนึ่งจุดห้า ตัวคูณของ เอ ที อาร์ นะครับ อ่า ตรงนี้ หนึ่งจุดห้า ที พี หก อะไรแบบนี้ แล้วตัวนี้ port management นะครับ trailing stop นะ ให้เปิด trailing stop อ่ะ ค่า default ผมจะใช้ค่า default ไปก่อน ตัวนี้ partial close ก็คืออย่างที่ถ้าได้กำไร อ่า ห้าสิบ ดอลลาร์นะ ให้มันปิดออก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของ ห้าสิบ ดอลลาร์ ปิดโดย อ่า lot อันนี้ enable equity percent drawdown cut loss ก็คือ อ่า cut loss คุณจะใช้ไหมอ่ะถ้าใช้ก็เปิด ไม่ใช้ก็ปิด ตัวนี้เปิดใช้งาน equity loss ต่อวัน ใช้ไหม equity loss EA มันจะหยุด equity loss ห้าเปอร์เซ็นต์ EA มันก็จะหยุดทำงานไปเลยนะครับ แต่ตัวนี้ EA จะไม่หยุด มันแค่ cut order ทั้งหมดทิ้ง แล้วก็ run หาจับเทรนจับระบบใหม่ เปิดระบบใหม่ อ่า ตัวนี้การใช้งานตัดขาดทุนต่อ หนึ่ง position หรือว่า หนึ่ง order หนึ่ง order ให้มันให้ยอมยอมขาดทุนได้เท่าไหร่ หนึ่ง order ในแต่ละ หนึ่ง order หมายถึงถ้าคุณมี สิบ ไม้ แต่ละไม้ก็ต้องขาดทุนได้ ยี่สิบ ดอลลาร์อย่างนี้ มันก็จะปิดทิ้ง cut ทิ้ง cut ทิ้งนะครับ เปิดไว้ประมาณนี้ ทีนี้เปิดอ่าเปิดปิดออเดอร์ตามเวลา ก็คือหมายถึงให้มันปิดออเดอร์นะ ไม่ให้มันโฮออเดอร์หรือไม่ให้มันถือออเดอร์นานเกินไป อันนี้ใช้เป็นนาทีนะสามพันหกร้อยนาที น่าจะประมาณ สาม วันหรือเปล่าไปคูณดูนะครับ อ่ะ อันนี้ spread ถ้าเปิดเป็น true spread เป็น true นะ ถ้า spread มันสูงกว่า สี่สิบห้า ระบบก็จะไม่เปิดออเดอร์นะครับ อันนี้ข่าวนะครับ ข่าว ถ้าอยากเปิด ถ้าอยากอ่าปิดไม่ให้มันเทรดข่าว ช่วงเวลาข่าว ไม่ให้มันวางออเดอร์ ไม่ให้มัน run ออเดอร์ ก็คือเปิดเป็น true ตรงนี้นะครับ อ่ะมี สอง เวลานะครับ ผมปิดปิดเป็น false ไว้นะครับ ให้มัน run ช่วงข่าวไปเลยก็ชอบมี SL อยู่แล้วอ่ะตัวนี้เป็นอ่า grid นะครับ ระยะห่างของ grid เพื่อ pending order อ่า buy limit sell limit นะครับ ถ้าเปิดเป็น grid แบบคงที่นะครับ อ่าอ่ามันใช้ค่าคงที่ก็คือ พัน จุด เช่นมันวางออเดอร์ buy limit buy limit จุดนะครับ จุดอะไรแบบนี้ เป็นการ pending grid นะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าให้แนะนำก็คือให้แนะนำปิดไว้อย่างนี้แหละ หรือใครอยากเปิดก็ไปลองตามความเหมาะสมตามความพอใจ ในตัวคูณ เอ ที อาร์ นะครับ ไว้อ่าวางออเดอร์นั่นแหละ ไว้อ่าหาค่า grid นะครับใช้ เอ ที อาร์ ในการหาค่า grid อ่าตัวนี้ grid pending ครับสำหรับ grid pending อันนี้ก็เป็นอ่าเส้นนะครับค่า อี เอ็ม เอ นั่นเองที่ไว้ดูเทรนนะครับ ใช้ สาม เส้นนะครับใช้ สาม เส้น ตามขออธิบายเนาะเพราะมันมีกำกับอยู่แล้วความใหญ่ของเส้นสี period ขนาดของเส้นตัวเลขนั่นแหละอันนี้เป็น เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นค่ามาตรฐานของ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี นั่นแหละครับ สิบสอง ยี่สิบหก เก้า นะ เอ ดี เอ็กซ์ period เอ ดี เอ็กซ์ ไว้ทำอะไร เอ ดี เอ็กซ์ ไว้มากรองสัญญาณเมื่อเป็นเทรน เมื่อเป็นเทรนแต่ว่าไม่มี volume เอ ดี เอ็กซ์ น้อยกว่า ยี่สิบห้า มันไม่ได้เป็นเทรนที่แท้จริง ดังนั้นออเดอร์จะไม่เปิดนะครับ ระบบ grid จะไม่เปิด จะไม่วางออเดอร์นะครับ เออ จนกว่า เอ ดี เอ็กซ์ เนี่ย มันจะถึง ยี่สิบห้า อ่า อันนี้ก็คือถ้า อี เอ็ม เอ มันตัดกัน สาม เส้นละ มันจะมีช่วง sideway ใช่ไหม มันก็จะไม่เปิดออเดอร์อีก จนกว่า เอ ดี เอ็กซ์ มันจะสูงกว่า ยี่สิบห้า ไม่งั้นมันก็เปิดออเดอร์ตลอดสิ เมื่ออ่า อี เอ็ม เอ เส้นนะนะครับ อันนี้จำนวนออเดอร์สูงสุดนี่คือมันจะมีไว้ให้มัน run ทีละ สามออเดอร์แล้วก็ pending สองออเดอร์ มาถึง counter trend ระบบสวนเทรนก็ใช้ตัวตัวอ่าตัวนี้นะครับ Bollinger Band แล้วก็ อาร์ เอส ไอ นะครับ ค่ามาตรฐานของเขาเลย ตัวนี้ scalping ตัวนี้อ่า breakout ตัวนี้ breakout นะครับ breakout ก็คืออะไรคือ ยี่สิบสี่ ก็คือนับแท่งเทียน ยี่สิบสี่ แท่งย้อนหลังนะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นเป็น breakout เพราะว่าอ่าตัวนี้เป็นค่ามาตรฐานโดยทั่วไปโดยมาถึง scalping ก็ scalping จากเส้นอ่า อี เอ็ม เอ ปกตินะครับ ห้าสิบ เปลี่ยนเปลี่ยนเส้นดูได้ตรงนี้อ่าตัวนี้ตัว lock profit นะครับ ตัว lock profit มันก็ ทำหน้าที่เหมือนกับตัว Trailing Stop นะครับ แต่ว่าตัวถ้ามันทำงานแล้วตัวไอตัว Lock Profit เนี่ยมันก็จะไม่ทำงานนะครับประมาณนั้น ตัวนี้ Bull Bear Power Signal สัญญาณ Bull Bear Power อ่าที่ดูตัวนี้จะเข้าแม่นมากนะครับอ่าลองไปเข้าดู อยากเล่น Time Frame ก็ให้เปลี่ยน Time Frame ตรงนี้นะครับ และ Time Frame หลัก Time Frame หลักจะไว้ดูเทรนนะครับ ไว้จับเทรนว่า Time Frame หลักเป็นเทรนอะไรนะครับ ให้ออเดอร์ออเดอร์ด้วยเทรนเราสามารถเล่นที่ หกสิบ ได้นะครับ แล้วก็ตัวพวกนี้ให้มันไปเปิดที่ออเดอร์ที่ เอ็ม สิบห้า ก็ได้หรือ เอ็ม ห้า นาทีก็ได้นะครับ สองตัวนี้ สองตัวด้านล่างนี้นะ ก็คือตัวนี้นะครับอ่ะให้เปิดที่ เอ็ม สิบห้า ก็ได้อ่ะตัวนี้จะกำหนดให้ไอตัว engulfing เนี่ยมันอยู่ได้นานเท่าไหร่ ก็คือให้มัน run ไปตลอดจน ที พี หรือว่าคุณจะใช้ เอ็ม สิบ สิบห้า นาที เข้าที่ สิบห้า นาทีคูณ สอง ก็คือ สามสิบ นาที ให้มันปิดเลย ไม่ว่าจะปิดขาดทุนหรือกำไรนะครับให้เปิดเป็น true ตรงเสร็จแล้วตัวนี้เป็น magic number นะ ตัวนี้ fix ที พี เอส แอล นะครับกำหนด ที พี เอส แอล อ่าเป็นค่าคงที่นะครับตรงนี้ ตัวนี้ max อ่า engulfing position ก็คือ order จำนวน order สูงสุดนะครับ ให้เป็น สาม นะครับ ก็คือแท่งให้มันออกออเดอร์ได้สูงสุด สาม ออเดอร์ เสร็จแล้วเดี๋ยวมา run ดูนะครับ มา run ดู ทีนี้ต้องเข้าใจด้วยว่า EA อ่ะถ้าเราไล่ค่าแล้ว run ดูนะครับ มันอาจจะมีอะไรครับดอดาวหรือพอร์ตแตกได้นะครับ เพราะฉะนั้นต้องไปปรับค่าใหม่ เดี๋ยวผมลอง backtest ค่าตัวนี้ดูอ่ะกด start เลยนะครับ กด start เดี๋ยวเราเปิด time frame อะไร finish pro trader not moving average time frame request อ๋อเลือก time frame ตรงนี้เป็น หกสิบ นาทีใช่ปะตรงนี้ เอ็ม สิบห้า ด้านบน หนึ่ง ชั่วโมง เพราะฉะนั้นตรงนี้ตรง backtest เราต้องมาเปิดที่ เอ็ม สิบห้า ด้วยนะครับ โอเค start ใหม่ อ่ะ มาดูกัน เห็นไหมออเดอร์มันออกแบบนี้นะครับ เห็นไหมเห็นไหมตัวนี้กำไรไหมทีเนี้ย ที พี มันห่างเห็นไหมกำไรเยอะก็จริงนะครับ ที พี มันห่างเห็นไหมมันอาจจะไม่ ที พี แล้วลงกลับมาได้นะครับ ลดลงกลับมามาชนอันนี้ได้ เพราะฉะนั้นเล่นตามความเหมาะสมเห็นไหมส่วนมากนะครับ แนะนำให้ไปลด ที พี ออกนะครับ เห็นไหมจากกำไรกลายเป็นเหลือแบบ แปดสิบ อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราตั้ง ที พี ไกลเกินนะครับโอเคปะเห็นไหมอันนี้ก็เห็นไหมติดลบไปแล้ว เอาใหม่ ลองไปปรับ ที พี ให้ใกล้เกิน เข้าใกล้กว่านี้นะครับ ตั้งสามนะครับ สองจุดห้า ก็พอ แบบนี้ โอเค เอาใหม่ run ใหม่นะครับ run ไปเรื่อยๆ เห็นไหมพอ ที พี มันเข้าไม่ห่างเกิน มันก็สามารถชน ที พี ได้นะครับทำไม EA มันหยุด เพราะว่ามันได้กำไรแล้ว หนึ่งร้อย เหรียญเห็นไหมมันไปชน Max Equity นะครับ ก็คือค่านี้เลยนะอ่ะค่านี้นะครับ Max Equity นี่มีประโยชน์มากนะครับ Max Equity Max Balance เนี่ย แนะนำให้ใช้เลยนะครับ ตัวนี้ทุนน้อยนะ แนะนำให้ใช้ทุนพันเหรียญแบบ สามพัน สี่พัน เหรียญก็ได้ backtest ดูนะครับอ่ะ อันนี้สอน backtest นะครับไปลอง backtest เอาเองนะครับ ไม่มีอะไรแล้วระบบ อธิบายถ้าฟังไม่เข้าใจฟังย้อนหลังกลับไป แล้วลองนั่ง backtest ดู อ่ะ backtest ดูค่อยๆวิเคราะห์ตามไป ตรงนี้ไหนเมื่อกี้เซตไว้ สองร้อย เหรียญเห็นไหมมันมีประโยชน์มากนะครับ ถ้าเป็น Max Equity ในบางครั้งนะครับโบรกเกอร์มันจะมีสลิปขึ้นไปเกิน สองร้อย เหรียญ สองร้อยสามสิบ เหรียญก็มีนะครับอ่าตอนช่วงเช้าอ่ะอ่าแล้วมันจะได้เปรียบนะครับตรงนี้อ่าเปิดอย่างนี้เห็นไหม โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ การสอน backtest อี เอ Pro วี ยี่สิบจุดสอง อ่าก็มีแค่นี้นะครับ backtest นะ ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยสำหรับใครที่สนใจ อี เอ นี้รายละเอียดนะครับสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปที่ ไลน์ Official นะครับ อ่า หวังว่าคนที่เอาไปใช้งานแล้วจะฝึกฝนมัน backtest ทุกครั้งนะครับ แล้วก็ ให้ บริหารนะครับ ทุนน้อยให้ทำแบบนี้เปิด Max Equity แบบนี้นะครับเซตไปเหมือนกับโดยกังวลอยู่หน้ากราฟว่ากราฟมันจะขึ้นหรือจะลงไปทิศทางไหน อ่าใช้ อี เอ ของผมตัวนี้นะครับ มีระบบ Cut Loss ให้อะไรทั้งหมดเห็นไหมบางทีเราเราไม่เข้าใจนะครับ เราไม่เข้าใจเราก็ว่าหลาย ๆ ที่ก็ไปเอามา backtest ไปดอดาวคุณเห็นผม backtest เริ่มต้นไหมก็คือเราหาค่ายังไม่เจอ เราไม่รู้ว่าค่าอะไรควรเปลี่ยนที่จริงอ่ะการ backtest มันต้องไล่ค่า ซึ่งผมไล่มาหมดแล้ว แล้วผมเซตค่าเป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้วอ่าด้วยทุน หนึ่งพัน ดอลลาร์นะ เป็นค่า มาตรฐานที่ผมเซตไว้ในตัวตัวนั้นสำหรับทุนน้อยมันก็ไล่ได้ เหมือนกันนะครับ ผมก็ ทำ preset ไว้ให้ สาม ตัวแล้วนะ แต่ว่าสามารถเอาไปปรับแต่งใช้งานได้อีกหลาก หลายนะครับ อี เอ นี้ที่ผมตั้งใจพัฒนาขึ้นมาจากตอนแรกเป็นเวอร์ชันสิบสอง นะ ที่คนได้ไปประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท หนึ่งร้อยห้าสิบ กว่าบาท แต่ผมไม่มีอัปเดตนะตัวนั้น พอผมอัพขึ้นมาเป็นเวอร์ชันยี่สิบ นะครับ เวอร์ชันยี่สิบ ก็คือเวลาผมอัปเดตผมก็จะส่งให้ตลอดครับ โอเค ตอนนี้ก็เป็นเวอร์ชันยี่สิบจุดสอง นะ แล้วก็ผมยังไม่เห็น bug อะไรนะครับ แต่ว่า มีอ่า plan ที่จะอัปเดตระบบเพิ่มเติมเข้าไป แต่ว่าดูมันหน่วงหน่วงนะครับ มันหน่วงหน่วง มันเริ่มหน่วงหน่วงแล้ว โอเคสำหรับนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ปักหมุดไว้เผื่อสนใจก็สแกน คิว อาร์ Code เข้าไปได้ ช่วงนี้ผมจัดโปรโมชั่นให้นะครับ อี เอ ในอ่า Meta เอ็ม คิว ไฟว์ อ่ะ ราคาแบบโหหลักหมื่นหลักแสนนะครับ โอ้โห ตัวนี้ผมขายหลักร้อยนะ อ่า หลักร้อย แต่คุ้มสุดๆ แน่นอน โอเคสำหรับวิดีโอนี้ต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ